สวัสดีค่ะ เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นตลาดน้ำที่เปิดทุกวันนะคะ แล้วก็มีสินค้าจำหน่าย ให้เลือกเยอะมากๆนะคะ มีมะม่วงนะคะ สามสิบห้าบาทค่ะ ผักผลไม้ร้านลุงนะคะ ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทค่ะ ฟักทองนะคะ มีแบ่งขายนะคะ
แล้วแต่เขาอยากเดินมา
มะยงชิดนะคะ หกสิบเจ็ดสิบค่ะ เฮ้ย นี่น่ารักดี มะพร้าวน้ำหอม สิบบาทนะคะ มีมะพร้าวกะทิด้วย แล้วก็มีแตงโม อ่า มีส้มโอนะคะ ใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอาหาร
ไม่เอา ไม่เอา
ของกินของใช้มีให้เลือกเพียบเลยนะคะ ที่นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาเป็นปลาหมึกค่ะ โอ้ย
ค่ะ
อืม
สองโลห้าร้อยไปเลยนะ วันนี้ขายสองโลห้าร้อยไปเลยนะ
นี่มีปลาดุกด้วย แล้วก็มีขนมต่างๆนะคะ ขนมอาลัว ขนมจ่ามงกุฎค่ะ วุ้นกรอบนะคะ แล้วก็มีลูกชุบห้าสิบบาทค่ะ ซื้อขนมไปฝากคุณกับกาแฟแป๊บนึง
ขอบคุณมากค่ะ
ร้านนี้จำหน่ายน้ำพริกนะคะ
สามหัวร้อยก็เลยครับลูกค้า
ความ
จ้า รับอะไรดีจ้า
สดใหม่เลยค่ะ อร่อย
ปลาทูหน้างอคอหัก
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวลดราคาให้เอาไหมคะ
มันอะ ความจริงแล้วอ่ะเขาทำให้
แหมมองเห็นไม่ร้อนยังไง
ไม่ร้อนหรอก
ตัวแบ่งขายนะจ๊ะพี่ตัวว่างริมน้ำจ้ะ
ตรงไหนได้ตังค์เอาตรงนั้นน่ะ
ดาราสวยมากค่ะดอกละยี่สิบบาทนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายต้นไม้นะคะ แล้วก็มีอโกนิมาค่ะ ต้นละ ร้อย ยี่สิบบาทร้อยสามสิบบาทนะคะสองร้อยบาทก็มีค่ะ มีมะนาวยักษ์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ผลค่ะ มีมะกรูดนะคะ ส้มจี๊ดค่ะ ดอกเข็มก็มีจำหน่ายนะคะ กวักสีดำค่ะ กวักมรกตนะคะ แล้วก็เป็นไม้ผลค่ะ ฝั่งนี้ฝรั่งกิมจูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สะเดาก็มีค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ